วัยชราและความต้องการทางเพศ สิ่งที่ควรเข้าใจให้ชัดเจนเพื่อปกป้องสุขภาพ วัยชราเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งด้านร่างกาย และจิตใจอย่างลึกซึ้งกระบวนการชราภาพตามธรรมชาติส่งผลให้ร่างกายเสื่อมถอยไม่ว่า จะเป็นระบบกล้ามเนื้อกระดูกระบบไหลเวียนโลหิตระบบประสาท หรือระบบฮอร์โมนอย่างไรก็ตามหนึ่งในประเด็นที่มักไม่ค่อยมีการพูดถึงอย่างเปิดเผยก็คือความต้องการทางเพศในผู้สูงอายุ ตรงกันข้ามกับความเชื่อทั่วไปที่ว่าความต้องการทางเพศจะหมดไปเมื่อเข้าสู่วัยชราความจริงแล้วผู้สูงอายุหลายคนยังคงมีความปรารถนา และต้องการความพึงพอใจทางเพศ ซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นธรรมชาติ และไม่ควรถูกมองว่าเป็นเรื่องน่าอายหรือผิดปกติแต่อย่างใด หนึ่งในวิธีที่พบบ่อยในการตอบสนองความต้องการนี้ก็คือการช่วยตัวเอง ซึ่งเป็นพฤติกรรมส่วนตัวที่สามารถช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายลดความเครียดและรู้สึกเชื่อมโยงกับร่างกายของตนเองอย่างไรก็ตามหากผู้สูงอายุยังคงทำสิ่งนี้ โดยไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นก็อาจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ โดยรวมโดยเฉพาะในระบบต่างๆที่อ่อนแอลงตามอายุ ผลกระทบต่อระบบหัวใจและหลอดเลือด การช่วยตัวเองเช่นเดียวกับกิจกรรมทางเพศรูปแบบอื่นๆ จะทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น และความดันโลหิตสูงขึ้นชั่วคราว ซึ่งเป็นปฏิกิริยาทางสรีรวิทยาที่เกิดจากการหลั่งอะดรีนาลีน และฮอร์โมนแห่งความตื่นเต้นอื่นๆ ในคนหนุ่มสาวระบบหัวใจยังแข็งแรง จึงไม่ใช่ปัญหา แต่สำหรับผู้สูงอายุที่อาจมีโรคประจำตัวเช่นความดันโลหิตสูงภาวะหัวใจเต้นผิด จังหวะหลอดเลือดแข็ง หรือเคยมีประวัติหลอดเลือดสมองอาจเป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรง มีรายงานผู้สูงอายุที่มีอาการแน่นหน้าอกหายใจลำบากหน้ามืด หรือหมดสติหลังจากช่วยตัวเอง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าหัวใจกำลังทำงานหนักเกินไปในช่วงเวลาสั้นๆ และหากไม่ได้รับการติดตามอย่างเหมาะสมอาจนำไปสู่ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตาย หรือโรคหลอดเลือดสมองได้ เหตุใดจึงสำคัญเป็นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุ เมื่ออายุมากขึ้นความยืดหยุ่นของหลอดเลือดลดลง และความสามารถในการควบคุมความดันโลหิตก็ลดลงเช่นกันนอกจากนี้ปริมาณเลือดที่ไหลไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆ ลดลง และการฟื้นตัวจากความเครียดทางร่างกายก็ช้ากว่าคนหนุ่มสาวมากแม้ แต่การช่วยตัวเองที่ดูเหมือนไม่ซับซ้อนก็ยังเป็นกิจกรรมที่กระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกและใช้พลังงาน ดังนั้นอาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายสำหรับผู้ที่มีสุขภาพหัวใจไม่มั่นคง ยิ่งไปกว่านั้นปัจจัยทางจิตใจ เช่นความรู้สึกกังวลอับอาย หรือรู้สึกผิดเกี่ยวกับการช่วยตัวเองอาจทำให้เกิดความเครียดทางอารมณ์ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นเพิ่มเติมที่ส่งผลต่อระบบหัวใจ จะทำอย่างไรให้ปลอดภัย ฟังเสียงของร่างกาย หากหลังจากช่วยตัวเองแล้วคุณรู้สึกเหนื่อยผิดปกติใจสั่นเวียนหัวคลื่นไส้ หรือเจ็บหน้าอกควรหยุดกิจกรรมและปรึกษาแพทย์ ตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ โดยเฉพาะหากคุณมีประวัติโรคหัวใจควรเข้ารับการตรวจสุขภาพ เพื่อประเมินความปลอดภัยของกิจกรรมทางเพศส่วนบุคคล รักษาสภาพจิตใจให้ผ่อนคลาย อย่าปล่อยให้ความรู้สึกผิด หรือความอับอายขัดขวางการเข้าใจ และดูแลสุขภาพทางเพศอย่างเหมาะสมหากจำเป็นสามารถขอคำปรึกษาจากนักจิตวิทยา หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผู้สูงอายุ การที่ผู้สูงอายุยังคงมีชีวิตทางเพศไม่ว่า จะด้วยวิธีใดก็ตามเช่นการช่วยตัวเองถือเป็นเรื่องปกติ และเป็นสิทธิส่วนบุคคลสิ่งสำคัญคือการเข้าใจขีดจำกัดของร่างกายตนเอง และปรับพฤติกรรมให้เหมาะสมการรักษาสมดุลระหว่างความต้องการ และสุขภาพคือกุญแจสำคัญที่จะทำให้คุณมีความสุขสุขภาพดีและอายุยืนยาว อาการนอนไม่หลับและความผิดปกติทางอารมณ์ ผู้สูงอายุบางคนเชื่อว่าการช่วยตัวเองสามารถช่วยให้รู้สึกผ่อนคลาย และช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในช่วงที่กำลังเผชิญกับปัญหาการนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นเรื่องที่พบบ่อยในช่วงวัยชราอย่างไรก็ตามผลกระทบทางชีวภาพที่ซับซ้อนของพฤติกรรมนี้อาจให้ผลตรงกันข้าม เมื่อร่างกายถูกกระตุ้นจะมีการหลั่งฮอร์โมนหลายชนิด เช่นโดพามีนออกซิโทซิน และอะดรีนาลีนแม้ว่าโดพามีนและออกซิโทซิน จะสร้างความรู้สึกผ่อนคลายและสุขสบายชั่วคราวแต่การหลั่งฮอร์โมนเหล่านี้อย่างฉับพลันอาจกวนจากการนอนตามธรรมชาติ โดยเฉพาะหากมีการช่วยตัวเองในเวลากลางคืน หรือก่อนนอนผลที่ตามมาคือหลับยากหลับไม่สนิทหรือมักตื่นกลางดึก นอกจากผลทางชีวภาพแล้วปัจจัยด้านจิตใจก็มีความสำคัญเช่นกันผู้สูงอายุหลายคนได้รับอิทธิพลจากค่านิยมดั้งเดิม หรือความเชื่อทางศาสนาที่มองว่าการช่วยตัวเองเป็นเรื่องผิด หรือไม่เหมาะสมกับวัย หรือแม้แต่น่าอับอาย เมื่อมีพฤติกรรมเช่นนี้ทั้งที่รู้สึกขัดแย้งในใจอาจทำให้รู้สึกผิดอับอาย หรือเครียดหลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมในระยะยาวความรู้สึกเหล่านี้อาจสะสมจนกลายเป็นความวิตกกังวลภาวะซึมเศร้า หรือความรู้สึกโดดเดี่ยวจากสังคม ยิ่งไปกว่านั้นหากการช่วยตัวเองกลายเป็นวิธีเดียวในการรับมือกับความเหงา หรือความเครียดก็อาจทำให้ผู้สูงอายุพึ่งพาพฤติกรรมนี้เหมือนเป็นทางออกทางจิตใจ ซึ่งไม่สามารถแก้ปัญหาทางอารมณ์ได้จริง และอาจนำไปสู่วงจรของการกระตุ้น รู้สึกผิด ความไม่มั่นคงทางอารมณ์ การบาดเจ็บบริเวณอวัยวะเพศ ในผู้สูงอายุผิวหนังและเนื้อเยื่ออ่อนเริ่มเสื่อมลงตามธรรมชาติคอลลาเจนอิลาสติน และความชุ่มชื้นตามธรรมชาติลดลงทำให้อวัยวะเพศบางลงขาดความยืดหยุ่น และบาดเจ็บได้ง่าย โดยเฉพาะในผู้ที่ไม่สามารถผลิตฮอร์โมนเพศได้อย่างเพียงพอ เช่นผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน หากการช่วยตัวเองไม่ถูกทำอย่างเบามือ หรือขาดสารหล่อลื่นที่เหมาะสมผู้สูงอายุ อาจมีความเสี่ยงสูงต่ออาการต่อไปนี้ ผิวถลอกหรือเนื้อเยื่อฉีกขาดจากการเสียดสี การติดเชื้อที่ผิวหนังบริเวณอวัยวะเพศหากไม่ได้ทำความสะอาดก่อนและหลัง แสบแดงหรือมีเลือดออกเล็กน้อยหากมีการกระตุ้นรุนแรงเกินไป ผู้หญิงสูงวัยมักได้รับผลกระทบจากอาการช่องคลอดแห้ง ซึ่งเป็นผลจากระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่ลดลงหากไม่มีสารหล่อลื่นการสัมผัสแม้เพียงเล็กน้อยก็อาจทำให้รู้สึกเจ็บคัน หรือเกิดการติดเชื้อได้ง่าย ผู้ชายก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นผิวบริเวณองคชาตอาจบางลงและระคายเคืองง่าย อีกทั้งยังเสี่ยงต่อการอักเสบของต่อมลูกหมากอาการปัสสาวะแสบ หรือการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้หากไม่มีการป้องกัน หรือสุขอนามัยที่ดี แม้ว่าการช่วยตัวเองจะเป็นพฤติกรรมส่วนบุคคล และถือว่าเป็นเรื่องปกติหากทำอย่างถูกต้อง แต่ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญกับการระวังตัว และเข้าใจขีดจำกัดของร่างกายการดูแลความสะอาดของร่างกายการฟังสัญญาณจากร่างกาย และการจัดการอารมณ์อย่างถูกวิธี จะช่วยให้คงไว้ซึ่งสุขภาพกายและใจและหลีกเลี่ยงผลเสียที่ไม่พึงประสงค์ได้ ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ เมื่ออายุมากขึ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายจะค่อยๆอ่อนแอลงทำให้ความสามารถในการต่อสู้กับเชื้อแบคทีเรียไวรัส และเชื้อโรคต่างๆลดลงส่งผลให้ผู้สูงอายุ มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อมากขึ้น โดยเฉพาะโรคติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ ซึ่งเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยหากสุขอนามัยบริเวณอวัยวะเพศไม่ถูกต้องหลังจากการช่วยตัวเอง การช่วยตัวเองโดยไม่ได้ล้างมือ หรือใช้อุปกรณ์ที่ไม่สะอาดอาจทำให้เชื้อโรคจากมืออุปกรณ์ หรือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเข้าสู่ท่อปัสสาวะ ซึ่งเป็นทางที่ปัสสาวะออกจากร่างกาย โดยเฉพาะในผู้หญิงที่มีท่อปัสสาวะสั้นกว่าผู้ชายทำให้เชื้อโรคเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะได้ง่ายขึ้น ความเสี่ยงจะสูงขึ้นอีกหากมีโรคประจำตัวเช่น เบาหวาน ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ และระดับน้ำตาลในปัสสาวะสูง เป็นสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของเชื้อโรค ไตอ่อนแอ ลดความสามารถในการขับของเสียและควบคุมการอักเสบ ใช้ยากดภูมิคุ้มกันหรือมีโรคเรื้อรังต่อเนื่อง อาการเริ่มต้นของการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ แสบหรือเจ็บขณะปัสสาวะ ปัสสาวะบ่อยแต่มีปริมาณน้อย ปัสสาวะมีเลือดปนหรือมีกลิ่นผิดปกติ ปวดหน่วงบริเวณท้องน้อยหรือเอวด้านหลัง หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีการติดเชื้ออาจลุกลามไปยังไตก่อให้เกิดกรวยไตอักเสบ ซึ่งเป็นภาวะรุนแรงอาจมีไข้สูงเหนื่อยล้า และทำให้ไตเสียหายถาวร แนวทางป้องกันสำหรับผู้สูงอายุ ล้างมือให้สะอาดทั้งก่อนและหลังช่วยตัวเอง ใช้สารหล่อลื่นและอุปกรณ์ที่สะอาดปลอดภัย และไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง ปัสสาวะทันทีหลังการช่วยตัวเองเพื่อขับเชื้อโรคที่อาจเข้าสู่ท่อปัสสาวะ ดื่มน้ำมากขึ้นเพื่อเพิ่มปริมาณปัสสาวะ และช่วยล้างทางเดินปัสสาวะ ผลกระทบต่อจิตใจและอารมณ์ การช่วยตัวเองในผู้สูงอายุไม่ได้เป็นเพียงพฤติกรรมทางกายเท่านั้น แต่ยังสะท้อนสภาพจิตใจลึกๆอีกด้วยในช่วงวัยที่หลายคนเกษียณสูญเสียคู่ชีวิต หรือมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคมน้อยลงความรู้สึกเหงาถูกละเลย หรือขาดความใกล้ชิดทางอารมณ์ จึงเกิดขึ้นได้ง่ายในบริบทเช่นนี้การช่วยตัวเองอาจกลายเป็นกลไกเพื่อเติมเต็มความว่างเปล่าทางจิตใจ แม้ว่าการช่วยตัวเองจะให้ความสบายใจชั่วคราว แต่มันไม่สามารถตอบสนองต่อรากของปัญหา ได้นั่นคือความต้องการในการเชื่อมโยงความเข้าใจ และความใกล้ชิดกับผู้อื่นหากบุคคลเริ่มพึ่งพาการช่วยตัวเอง เพื่อระบายความเศร้าความเหงาก็อาจเกิดภาวะพึ่งพาทางจิตใจขึ้น ภาวะพึ่งพานี้อาจนำไปสู่ผลกระทบดังนี้ ลดความปรารถนาที่จะสร้างหรือรักษาความสัมพันธ์จริง เพราะรู้สึกว่าตนเองก็สามารถพึงพอใจได้อยู่แล้ว เพิ่มการแยกตัวจากสังคม เนื่องจากความอายไม่กล้าเปิดเผย หรือไม่อยากให้ใครรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมส่วนตัว มีปัญหาในการควบคุมอารมณ์อาจรู้สึกหดหู่เหนื่อยล้า หรือไม่อยากทำกิจกรรมทางสังคจิต นอกจากนี้ค่านิยมทางสังคม หรือความเชื่อทางศาสนาแบบดั้งเดิมอาจก่อให้เกิดความรู้สึกผิด หรือน่าอาย หลังจากการช่วยตัวเองทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกไม่มั่นคงทางอารมณ์ หรือแม้กระทั่งรู้สึกผิดต่อตนเอง และสูญเสียความเคารพในตัวเอง แนวทางเพื่อจำกัดผลกระทบด้านจิตใจ แสวงหาการเชื่อมโยงที่แท้จริง พบปะเพื่อนใหม่เข้าร่วมชมรมกิจกรรมชุมชนหรือโบสถ์ ขอคำปรึกษาจากนักจิตวิทยาหากรู้สึกว่าการช่วยตัวเองทำให้รู้สึกผิด หรือส่งผลต่อสุขภาพจิต สร้างความสุขในรูปแบบอื่น ทำสวนอ่านหนังสือฝึกสมาธิ หรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆสำหรับผู้สูงอายุ มองการช่วยตัวเองเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตไม่ใช่ความผิด แต่ควรทำด้วยความตระหนักเข้าใจตนเอง และมีขอบเขตที่เหมาะสม ก่อให้เกิดภาวะอ่อนเพลียหากใช้มากเกินไป ในผู้สูงอายุร่างกายได้ผ่านการสะสมความเสื่อมของกล้ามเนื้ออวัยวะภายใน และระบบประสาทมาเป็นเวลานานหากมีการช่วยตัวเองบ่อยครั้ง หรือไม่เหมาะสมกับสุขภาพในปัจจุบันนอกจากจะทำให้เหนื่อยล้าชั่วราวาแล้ว ยังอาจนำไปสู่ภาวะอ่อนเพลียเรื้อรังหากไม่ควบคุมอย่างเหมาะสม แม้แต่การกระตุ้นร่างกายด้วยพฤติกรรมง่ายๆ เช่นการช่วยตัวเองก็ต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของระบบไหลเวียนโลหิตระบบประสาทระบบทางเดินหายใจ และกล้ามเนื้อหากมีการกระทำบ่อยครั้งเช่นทำทุกวัน หรือหลายครั้งในช่วงเวลาสั้นๆ ผู้สูงอายุอาจประสบกับอาการเหล่านี้ เวียนศีรษะหน้ามืดหรือความดันตกเฉียบพลัน มือเท้าสั่นรู้สึกควบคุมร่างกายไม่ได้หลังช่วยตัวเอง เหนื่อยล้าเรื้อรังฟื้นตัวช้าแม้จะพักผ่อน ภูมิคุ้มกันลดลงเป็นหวัดง่ายหรือติดเชื้อบ่อย ขาดพลังใจหรือพลังงานในการทำกิจกรรมอื่นๆในแต่ละวัน โดยเฉพาะในผู้ที่ใช้ยารักษาโรคหัวใจความดันโลหิตสูงเบาหวาน หรือยาที่มีผลต่อระบบประสาทการช่วยตัวเองบ่อยครั้งอาจทำให้เกิดการรบกวนทางชีวภาพ ซึ่งส่งผลเสียต่อการรักษา สิ่งสำคัญคือผู้สูงอายุควรฟังเสียงของร่างกายตนเอง หากรู้สึกเหนื่อยอ่อนเพลียนอนไม่หลับ หรือจิตใจหดหู่หลังจากช่วยตัวเองแทนที่จะรู้สึกผ่อนคลายนั่นอาจเป็นสัญญาณว่าควรลดความถี่หรือเปลี่ยนมุมมองต่อพฤติกรรมนี้ ความพึงพอใจทางเพศควรเป็นเพียงส่วนหนึ่งเล็กๆของวิถีชีวิตไม่ควรแลกสุขภาพกับความสุขชั่วคราว ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต หนึ่งในความเสี่ยงที่ละเอียดอ่อน แต่ร้ายแรงไม่แพ้กันเมื่อผู้สูงอายุใช้การช่วยตัวเองมากเกินไป คือผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตที่ค่อยๆสะสมโดยไม่รู้ตัว แทนที่จะใช้เวลาไปกับกิจกรรมที่ดีต่อสุขภาพเช่น เดินเล่นกลางแจ้ง พูดคุยกับครอบครัว เข้าร่วมกิจกรรมชุมชนหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ ฮ่าฮ่าทำสมาธิอ่านหนังสือฟังเพลงหรือดูแลต้นไม้ ผู้สูงอายุบางคนกลับเลือกที่จะหลีกหนีเข้าสู่โลกส่วนตัว โดยการช่วยตัวเองเพื่อคลายเครียดหรือหนีความเหงาในตอนแรกอาจรู้สึกผ่อนคลาย แต่เมื่อกลายเป็นนิสัยอาจนำไปสู่พฤติกรรมแยกตัว และหมดความสนใจต่อโลกภายนอก สัญญาณเตือนที่ควรสังเกต มักละเลยมื้ออาหารหรือกินแบบเร่งรีบเพื่อมีเวลาอยู่คนเดียว นอนไม่เป็นเวลาวงจรชีวิตรวน หลบเลี่ยงครอบครัวเพื่อนหรือความสัมพันธ์ทางสังคม ขาดความสนใจในกิจกรรมเชิงสังคมจิตใจหรือความคิดสร้างสรรค์ หากการช่วยตัวเองกลายเป็นพฤติกรรมที่หมกมุ่นครอบงำเวลา และจิตใจมากเกินไปนั่นอาจเป็นสัญญาณของการพึ่งพาทางจิตใจ และทำให้คุณภาพชีวิตลดลงอย่างรุนแรงบางคนถึงขั้นรู้สึกผิดโทษตัวเอง และปฏิเสธการเชื่อมโยงกับผู้อื่น คุณภาพชีวิตในวัยชรา ไม่ได้วัดแค่สุขภาพกายเท่านั้น แต่รวมถึงสมดุลทางจิตใจอารมณ์ และความสัมพันธ์ทางสังคมหากพฤติกรรมใด แม้จะเป็นเรื่องธรรมดา เริ่มทำให้สมดุลนั้นเสียไปก็ควรพิจารณา เพื่อปรับเปลี่ยนให้เหมาะสมทันเวลา อาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติทางจิตใจ การช่วยตัวเองโดยธรรมชาติเป็นพฤติกรรมทางเพศที่เป็นเรื่องส่วนตัว และธรรมดาอย่างไรก็ตามเมื่อพฤติกรรมนี้เริ่มอยู่นอกเหนือการควบคุม และไม่อยู่ในขอบเขตที่เหมาะสมก็อาจเป็นสัญญาณเตือนถึงปัญหาทางจิตใจบางประการที่ผู้สูงอายุไม่ควรมองข้าม พฤติกรรมผิดปกติที่ควรสังเกตได้แก่ บังคับตัวเองให้ทำแม้ไม่ได้ต้องการ รู้สึกไม่ปลอดภัยวิตกกังวล หรือกลัวทันทีหลังจากช่วยตัวเอง ทำซ้ำหลายครั้งในวันเดียวกันเหมือนเป็นการตอบสนองเชิงบังคับ ควบคุมตัวเองไม่ได้หยุดไม่ได้แม้จะรู้สึกเหนื่อยหรือเสียใจ หมกมุ่นกับความคิดเรื่องนี้แม้กำลังทำกิจกรรมอื่นอยู่ อาการเหล่านี้มักพบในความผิดปกติทางจิตเช่น โรคย้ำคิดย้ำทำ OCD เศร้าผู้ป่วยติดอยู่ในวงจรของความคิดหรือพฤติกรรมซ้ำๆเพื่อบรรเทาความกังวล ภาวะซึมเศร้า การช่วยตัวเองกลายเป็นวิธีหลีกหนีความเป็นจริงหรือระงับความรู้สึกว่างเปล่าชั่วคราว ความผิดปกติจากความวิตกกังวล พฤติกรรมเกิดขึ้นในภาวะตึงเครียดพร้อมความรู้สึกกังวลทั้งก่อนและหลังการกระทำ ในผู้สูงอายุอาการเหล่านี้มักถูกซ่อนไว้ หรือถูกตีความผิดว่าเป็นความคิดคนแก่ที่ไม่ยับยั้งชั่งใจ ซึ่งอาจทำให้การรักษาล่าช้า แต่ในความเป็นจริงผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่ต้องการการดูแลสุขภาพจิตอย่างใกล้ชิด เพราะหากปล่อยไว้นานความผิดปกติเหล่านี้อาจส่งผลต่อคุณภาพชีวิตความสัมพันธ์ทางสังคม และแม้กระทั่งแรงจูงใจในการมีชีวิตอยู่ คำแนะนำ หากผู้สูงอายุหรือคนใกล้ชิดพบเห็นพฤติกรรมข้างต้นอย่าลังเลที่จะขอคำปรึกษาจากนักจิตวิทยา หรือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบประสาทการวินิจฉัยที่เร็ว และการบำบัดที่เหมาะสมสามารถช่วยฟื้นฟูสุขภาพจิตสร้างสมดุล และความมั่นใจในชีวิตส่วนตัวได้อีกครั้ง ความเสี่ยงต่อความร้าวฉานในความสัมพันธ์สมรส เรื่องเพศในชีวิตสมรสไม่ใช่แค่พฤติกรรมทางกายเท่านั้น แต่ยังเป็นภาษาของความเชื่อมโยงความเข้าใจ และความรักอย่างลึกซึ้งอย่างไรก็ตามเมื่อผู้สูงอายุคนใดคนหนึ่งในชีวิตคู่เลือกที่จะช่วยตัวเองอย่างลับๆแทนการพูดคุย และแสวงหาความใกล้ชิดกับคู่ครองพฤติกรรมนี้อาจกลายเป็นภัยเงียบที่บั่นทอนความสัมพันธ์ระยะยาว ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นได้แก่ คู่สมรสรู้สึกถูกปฏิเสธ หรือรู้สึกว่าตนเองไม่มีเสน่ห์อีกต่อไป เกิดความสงสัยในความซื่อสัตย์หรือแรงจูงใจเบื้องหลัง กระทบต่อความมั่นใจในตัวเองของอีกฝ่าย สร้างระยะห่างทั้งทางกายภาพและจิตใจในความสัมพันธ์ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเช่นอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศช่องคลอดแห้งเหนื่อยง่าย หรือหมดความสนใจในเพศสัมพันธ์อาจทำให้หลายคนรู้สึกไม่กล้าพูดกับคู่ครองเกี่ยวกับความต้องการของตนเอง จึงเลือกการช่วยตัวเองเป็นทางออกที่ง่ายกว่า แต่กลับสร้างกำแพงที่มองไม่เห็นระหว่างคนสองคน สิ่งสำคัญคือการเปิดใจและสื่อสารอย่างจริงใจ เพื่อรักษาความรักและความผูกพันไว้การสนทนาอย่างนุ่มนวลและซื่อสัตย์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในร่างกายและอารมณ์ ความกังวลความอับอายหรือความคาดหวังในเรื่องเพศ วิธีที่ทั้งสองคนสามารถสนับสนุนและดูแลกันเมื่ออายุมากขึ้น จะช่วยให้ทั้งสองเดินเคียงข้างกันอย่างมีวุฒิภาวะ และเปี่ยมด้วยความรักแทนที่จะปล่อยให้ความห่างเหินกลืนกินความสัมพันธ์อย่างเงียบ ฮ่าฮ่าหากรู้สึกว่าไม่สามารถพูดคุยกันได้ด้วยตนเองคู่รักอาจพิจารณาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์ หรือเพศศึกษา เพื่อรับแนวทางและวิธีใหม่ๆที่เหมาะสมกับวัยในการดูแลความใกล้ชิด และความสัมพันธ์ที่ยืนยาว ไม่สามารถทดแทนความรู้สึกที่แท้จริงได้ สุดท้าย และนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด เราต้องยอมรับความจริงอันลึกซึ้งว่าแม้การช่วยตัวเองอาจมอบความสุขชั่วคราวให้ได้แต่มันไม่เคยสามารถทดแทนสายใยทางจิตใจ และอารมณ์ระหว่างคนสองคนได้เลยความรู้สึกที่ได้รับความรักการสัมผัสด้วยความใส่ใจจริงใจการได้ฟัง และได้รับความเข้าใจ สิ่งเหล่านี้คือความต้องการพื้นฐานที่ไม่สามารถเติมเต็มได้ด้วยการกระทำทางร่างกายเพียงลำพัง การจับมืออันอบอุ่นแววตาที่อ่อนโยนคำถามทักทายยามเช้า หรือการอยู่เคียงข้างกันอย่างเงียบๆในช่วงเวลาที่อ่อนแอทั้งหมดนี้คือยารักษาใจที่ลึกซึ้งที่สุดของมนุษย์ โดยเฉพาะเมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยชราที่ความสูญเสีย และความโดดเดี่ยวมักแทรกซึมมาโดยไม่รู้ตัว หากคุณรู้สึกว่าตัวเองขาดสิ่งเหล่านี้อย่ามัวแต่ค้นหาทางออกด้วยพฤติกรรมที่ซ่อนเร้นซ้ำซาก และเต็มไปด้วยความโดดเดี่ยว แต่จงกล้าหาญที่จะเปิดใจเชื่อมต่อกับผู้คนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเพื่อนบ้านเพื่อนเก่า หรือชุมชนที่คุณเคยผูกพัน เข้าร่วมกิจกรรมในชุมชน เช่นคลาสสำหรับผู้สูงอายุ กลุ่มศาสนาชมรมหนังสือกลุ่มอาสาสมัคร เป็นต้น อนุญาตให้ตัวเองได้แบ่งปันได้อ่อนแอ และได้รับการดูแลจากผู้อื่น สิ่งเหล่านี้ไม่ทำให้คุณดูด้อยค่าแต่กลับเติมเต็มชีวิตให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น สิ่งที่ควรจดจำคือ การช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องผิด มันเป็นส่วนหนึ่งตามธรรมชาติของชีวิตมนุษย์แม้ในวัยชราความต้องการทางเพศไม่ได้หายไปตามอายุ มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปแบบความเข้มข้น และอารมณ์ที่เกี่ยวข้อง แต่สิ่งที่ทำให้การกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีคือการที่เรารู้จักยอมรับเข้าใจ และรับผิดชอบต่อมันอย่างมีสติ จงรับฟังร่างกายและความรู้สึกของตัวเองเสมอหากคุณพบว่า พฤติกรรมนั้นกำลังบั่นทอนสุขภาพทำให้รู้สึกว่างเปล่าทางจิตใจ หรือทำลายความสัมพันธ์รอบตัว จงกล้าที่จะขอความช่วยเหลือจากแพทย์นักจิตวิทยา หรือคนที่คุณไว้ใจ คุณสมควรมีชีวิตวัยชราที่แข็งแรงครบถ้วนและสงบสุข วัยชราที่ไม่เพียงมีสุขภาพดี แต่ยังเต็มไปด้วยความรักความผูกพัน และความรู้สึกเป็นตัวของตัวเอง ไม่ใช่ในความเงียบเหงา แต่ในความเข้าใจการยอมรับและการแบ่งปัน ถึงเวลาทบทวนกันแล้ว คุณได้เรียนรู้อะไรจากการพูดคุยในวันนี้ สิ่งใดที่สัมผัสใจคุณและคุณคิดว่า จะนำไปปรับใช้กับชีวิตของตัวเองอย่างไร เราอยากฟังเสียงของคุณ กรุณาแบ่งปันความคิดหรือข้อคิดที่คุณได้รับไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจและแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆด้วยนะครับค่ะ และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ กดไลค์เพื่อสนับสนุนเรา กดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตใหม่จากช่องของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันในวิดีโอต่อไปครับค่ะ